สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Prime Tech 6 ช่องเทคโนโลยีที่รวมข่าวสารมือถือใหม่ รีวิวจริงใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงที่หลายคนจับตามองอย่างมาก นั่นคือ Nokia 10 Pro 5G รุ่นใหม่ปี 2026 ซึ่งถือเป็นการกลับมาอย่างจริงจังของ Nokia ในตลาดพรีเมียมมือถือรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการความแรง ความเสถียรและประสบการณ์การใช้งานที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก Nokia 10 Pro 5G มาพร้อมดีไซน์ที่ดูหรูหราแข็งแรง และให้ความรู้สึกพรีเมียมตัวเครื่องใช้วัสดุคุณภาพสูงโครงสร้างแน่นหนาจับถือถนัดมือพร้อมงานประกอบที่สะท้อนเอกลักษณ์ความทนทานตามสไตล์โนเกีย หน้าจอของ Nokia 10 Pro 5G เป็นจุดเด่นสำคัญมาพร้อมจอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงให้สีสันสดใสคมชัดและมีความลึกของสีที่ยอดเยี่ยม การแสดงผลกลางแจ้งทำได้ดีด้วยความสว่างที่สูง รองรับอัตรา refresh rate ระดับสูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกม และการรับชมวิดีโอเป็นไปอย่างลื่นไหล ตอบสนองได้รวดเร็วเหมาะทั้งการใช้งานทั่วไปและความบันเทิงเต็มรูปแบบ ด้านประสิทธิภาพ Nokia 10 Pro 5G ใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงรุ่นใหม่ที่เน้นทั้งความแรงและการประหยัดพลังงาน ทำงานร่วมกับหน่วยความจำแรมขนาดใหญ่และพื้นที่เก็บข้อมูลความเร็วสูง ทำให้การเปิดแอปการสลับงานและการใช้งานหลายแอปพร้อมกันทำได้อย่างราบรื่น ไม่สะดุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนัก การตัดต่อวิดีโอหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้นช่วยให้เครื่องรักษาประสิทธิภาพได้ดีแม้ใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ในส่วนของซอฟต์แวร์โนเกียยังคงจุดแข็งด้วยระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดที่ใกล้เคียงสต็อก Android มากที่สุดไม่มีแอปที่ไม่จำเป็นติดมาให้รกเครื่องทำให้เครื่องทำงานได้ลื่นปลอดภัยและใช้งานง่ายผู้ใช้ยังมั่นใจได้ในเรื่องขององค์การอัปเดตความปลอดภัยและอัปเดตระบบในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนโนเกียให้ความสำคัญมาโดยตลอด กล้องของ Nokia 10 Pro 5G ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจนมาพร้อมชุดกล้องหลังหลายเลนส์ที่ตอบโจทย์การถ่ายภาพหลากหลายรูปแบบ กล้องหลักให้ภาพที่คมชัดสีสันเป็นธรรมชาติ และมี dynamic range ที่ดีการถ่ายภาพในที่แสงน้อยทำได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีประมวลผลภาพขั้นสูง ช่วยลด noise และเพิ่มความสว่างโดยไม่ทำให้ภาพเสียรายละเอียด เลนส์มุมกว้างช่วยเก็บภาพวิวหรือภาพหมู่ได้ครบ ส่วนเลนส์เสริมช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการถ่ายภาพแนวสร้างสรรค์ การถ่ายวิดีโอรองรับความละเอียดสูง พร้อมระบบกันสั่นที่มีประสิทธิภาพ ทำให้วิดีโอดูนิ่งลื่น และเหมาะสำหรับสายคอนเทนต์หรือ vlog กล้องหน้าก็ไม่น้อยหน้าให้ภาพเซลฟี่คมชัดสีผิวดูเป็นธรรมชาติเหมาะทั้งการถ่ายรูปและการวิดีโอคอล แบตเตอรี่ของ Nokia 10 Pro 5G มีความจุขนาดใหญ่รองรับการใช้งานตลอดวันแบบสบายๆ ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยยืดอายุการใช้งานให้เหมาะกับพฤติกรรมของผู้ใช้ รองรับระบบชาร์จเร็วทำให้สามารถชาร์จแบตกลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นาน เพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวัน ด้านการเชื่อมต่อ Nokia 10 Pro 5G รองรับเครือข่าย 5G เต็มรูปแบบให้ความเร็วแรงเสถียรเหมาะกับการสตรีมเล่นเกมออนไลน์และทำงานผ่านมือถือนอกจากนี้ยังรองรับ Wi-Fi รุ่นใหม่บลูทูธและระบบนำทางที่แม่นยำลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังชัดมีมิติเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกม ระบบความปลอดภัยมาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนนิ้วบนหน้าจอและระบบสแกนใบหน้าทำงานรวดเร็วและแม่นยำช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวได้อย่างมั่นใจ โดยรวมแล้ว Nokia 10 Pro 5G ปี 2026 คือสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องแบตเตอรี่ และซอฟต์แวร์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมือถือคุณภาพ ใช้งานยาวๆแบบไม่ต้องกังวลขอบคุณทุกคนที่รับชมช่อง Prime Tech 6 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและไม่พลาดคลิปรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆจากช่องของเรา